เป็นหมูที่เขาทำสไลด์ขึ้นเองครับไม่ว่าเป็นสามชั้นสไลด์หรือว่าสันคอสไลด์ครับเขาก็จัดให้แบบจุกๆอย่างนี้เลยนะครับใช้กระทะทองเป็นหลักนะครับซึ่งเขาจะให้ความร้อนในคงที่นะครับจะไม่มีการติดกระทะนะครับทำให้เนื้อไม่ได้ไหม้นะครับเราจะได้รับประทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดมานานกว่าสามสิบปีวันนี้ผมอยู่ที่ป้างกระทะทองนะครับสาขาหน้าราชภัฏอุดรธานีครับร้านนี้นะครับเขาทำเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากมายและเป็น rare item ของร้านป้างกระทะทองครับเนื้อนุ่มหมักหมูหมาล่าแล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับคือหมูสไลด์ซึ่งเขาเป็นหมูสไลด์เป็นหมูที่เขาทำสไลด์ขึ้นเองครับไม่ว่าเป็นสามชั้นสไลด์หรือว่าสันคอสไลด์ครับเขาก็จัดให้แบบจุกๆอย่างนี้เลยนะครับในบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าฟรีน้ำฟรีน้ำหวานกดเองแบบนี้เลยนะครับเพราะเขารวมในบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับมีอาหารกินเล่นมากมายกว่าสิบอย่างครับแบบเติมไม่อั้นแบบนี้เลยนะครับบุฟเฟ่นะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าไม่จำกัดเวลานะครับแล้วที่สำคัญนะครับมีไอติมตั้งหกชนิดนะครับตักกินแบบจุกๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญครับไม่ต้องกลัวเรื่องของกระทะดำนะครับป้างกระทะทองเขาใช้กระทะทองเป็นหลักนะครับซึ่งเขาจะให้ความร้อนในคงที่นะครับจะไม่มีการติดกระทะนะครับทำให้เนื้อไม่ได้ไหม้นะครับเราจะได้รับประทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดมานานกว่าสามสิบปีคู่เมืองอุดรครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับป้างกระทะทองความอร่อยกว่าสามสิบปีเมืองอุดรธานี นี่กินแบบไม่อั้นนะครับ อร่อย อันนี้ก็เป็นหมูสไลด์นะครับนี่ ใส่อีกลายหนึ่งนะฮะ มีสามชั้นกับหมูสไลด์นะฮะ ขาดไม่ได้หน่อยอันนี้คือทีเด็ดของเขาเลยโคขุนหมักเนื้อนุ่ม
โอ้
ซึ่งเป็นลายการผลิตใหม่ของเขาเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไงเนาะเวลามันย่างมันจุ่มออกมามันจะนุ่มอย่างที่เขาพูดไหมเนาะ จุ่มเลยครับ คิดถึงพี่นูเลยคืออะไร
เมนูเส้นเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
มาล่ามาล่ามาล่า
มาล่าเนาะเป็นเมนูบุกเบิกเลย
มาล่า
นี่ครับ ย่างอย่างนี้เลย ใส่แบบไม่เกรงอกเกรงใจกันเลยครับวันนี้ครับ ไม่ใส่ปลุกเลยเนาะ อร่อยเนาะครับผมดูดิ ใส่ไป นี่ครับหมูสไลด์นะครับโอ้ย ใส่น้ำจิ้มเลย อืมบางแบบว่ามันโดนความร้อนอะกลิ่นหอมมากเลยนี่ครับกลิ่นเนื้อนะครับดูเด็ด
จะว่าไง ชิมธรรมดาก่อนนะมา
มา
มาเลย
ซ่อนตักกับว่าท่านใดมันฮ้อน
อืมเนื้อนุ่มไม่พอพี่เด้งด้วยอืมโคตรได้ feel
มาอีกคำหนึ่งมา อืม อืม
สะใจ
อืมเวลาเราย่างนี่ใช่ไหม
ครับ
มันมันจะตกใส่ใช่ไหมที่เขาใช้กระทะทองเป็นหลักเพื่อไม่ให้เนื้อมันติดด้วยมันจะไม่เป็นสีดำ
อืม
ดูดิ เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมเนื้อจะไม่เป็นเนี่ยกระทะจะไม่เป็นสีดำเลย
ครับ
เห็นไหม กว่าจะรอเนื้อย่างสุกอ่ะมีทั้ง snack มีทั้งเฟรนช์ฟรายมีทั้งของกินเล่นต่างๆแล้วที่เขาคัดสรรด้วยมีทั้งปีกไก่ทอด
ไก่ทอดปีกไก่ทอด อืม กระดูกอ่อนมาก มันปีกเล็กไงไก่อ่อน
ใช่แล้วก็เราพี่ชอบมากเลยแดกเก็ตไม่รู้หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ยัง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 เติมเรื่อยๆครับ
<laughs> ว่า เติมเรื่อยๆด้วย
เติมมาเรื่อยๆครับ
อ่ามันก็ขอเขาได้เนาะ ว่าแบบอยากได้อะไรแบบไหนเขาจะเติมให้ตลอดเลยเอาละครับตาบ่าวเบงแล้วนะครับสวัสดีครับบ่าวเบงดูดิโอ้เบงสั่งมาโคตรเยอะ
ครับเดี๋ยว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 ครับ อันนี้ใครสั่ง
<laughs> เราเริ่มจากอะไรก่อน
สามชั้นสไลด์
นี่
อันนึงรอไปก่อนให้มันจิ้มจุ่มครึ่งหนึ่งก็จุ่มรอ
เออ รอด้วยโอ
ใช่จุ่มรอ
้ อะไรอันนี้อะไรอันนี้
อันนี้สันคอ
สันคอด้วย
ใช่ครับสันคอ เชฟๆก่อนนอน
<laughs> โอ้ โอ้ย
อืม ไหลครับ หมูนุ่มหมูนุ่ม
รูปละ
หมูนุ่มมาก
โอ้ย
แซ่บ อืม เป็นไง หมูนุ่มมาก
รูปเลย
นุ่มมากครับ
พี่น้องแมว แบบว่าลิ้นสากไปแล้วนะ
โอ้โห ปลาสดน้ำจิ้มได้ป่ะ
อืม โอ้แซ่บอีหลีว่ะ โอ้ ครับ เดี๋ยวเราอืม อืม
อืม
ของแท้ อืม อือหือ เนื้อนุ่มมาก อ่า
อืม โคตรแซ่บ
ปาด กินหลายพูด
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีเอ็มบาร์เบอร์ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับสวัสดีป้ากระทะทองด้วยนะครับ อ่ามามามานั่งคุยกันหน่อยนะมานั่งคุยกันหน่อยตรงนี้มา
โอ้ยเป็นไงมาไงเลยนี่
เอ้ย
หมดหรือยัง ของที่ร้านนี่หมดหรือยังมากับ M barber เนี่ย
เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งพี่ผมเบิ่ง
เออ
อ๋อเหลืออยู่เครื่องนึง
แล้ว แล้วพนักงานร้านพี่กำลังเสิร์ฟมาอยู่ตอนนี้
อ่า เออ
เก็บผักเก็บแหน่โพด
อ่ะป้างเดี๋ยวคุยกันหน่อย
ครับ
ทำไมเปิดร้อยห้าเก้าโดยน้ำฟรีไม่จำกัดด้วยเพราะอะไรครับป้าง
อยากให้ลูกค้าได้กินแบบเต็มที่ไงใช่
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างอธิบายหน่อย
ก็จะมีโคขุนหมักนุ่ม
อ่า
แล้วก็สูตรหมูก็จะเป็นสูตรต้นตำรับเป็นสูตรดั้งเดิมเลย
อ่า
สังเกตไหมว่ารอบนี้หมูเราจะนุ่มมาก
ดีเลยนะพี่
ใช่
ใช่ก็ใครจะสั่งโดยตรงก็สั่งผ่านผมได้เลยเราพร้อมที่จะจัดจำหน่ายด้วยเป็นไง
อืม
เออ
ปากว่าเงียบๆนะไอ้พ่อ
มัน ของแท้มันกินไหม
บอบอบอไม่เอาดักตัวนั้นหนักตัวนั้นหนักตัวนั้นหนักกว่านี้เยอะ
เออป้างแล้วถามเลยเรื่องน้ำจิ้มเนี่ยคือยังไงวะใช่ไหม
มันมันอร่อยกว่าเดิมเหรอ
ใช่ใช่มันทำไมมันดัวกว่าเดิม
อ๋อมันนัวกว่าเดิมเพราะว่าเราใช้เครื่องจักร เราใช้เครื่องจักรทำงานเราใช้เครื่องจักรทำงาน
ฮะ เริ่มใช้เครื่องจักรแล้วเหรอทุกวันนี้
ใช่ใช่เราใช้เครื่องจักรเป็นเป็นเป็นผลิตมือไงมือ
แต่ก่อนเป็นไงนะแต่ก่อนเป็นไง
รู้สึกว่าตึงมือแล้วก็
<laughs> ตอนนี้มีกี่สาขาแล้ว
ก็หลักๆเลยก็ตัวผมจะอยู่ตรงตรงตรงนี้แหละสาขาหน้าราชภัฏสาขาหนึ่งก็อยู่ที่ซอยจินตคามอันนี้จะเป็นแบรนด์ของป้างกระทะทอง
อ่า ที่ดูแลอีกในสาขาหนึ่งแล้วขอนแก่นมีไหมเห็นที่ข่าวแวบๆ
ใช่ครับใช่ใช่ ขอนแก่นเป็นแจ่วฮ้อน
เป็นแจ่วฮ้อนใช่ไหม
เป็นแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนเราไม่พูดถึงเนาะเพราะว่าแจ่วฮ้อนก็มีเหมือนเดิมตอนนี้ก็
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็ถือว่าคนเยอะนะ
อ่าเยอะเยอะ
คนเยอะเหมือน เหมือนทุกครั้งที่มากี่ปีแล้วป้างเป็นเสร็จแล้วที่เข้ามาบริหารเนี่ยดูดูแลกันอย่างเงี้ย
คือ อืมถ้าหมูกระทะนี้น่าจะประมาณเก้าปีสานสานต่อจากครอบครัวนะประมาณเก้าปี
อ่า ใช่ พัฒนาไม่หยุดจริงๆยอมรับเลย
ใช่ใช่เราจะพัฒนาไปเรื่อย
แจ่วฮ้อนถือว่าโหดมากอยากให้ทุกคนมาชิมด้วยนะถ้าใครมาสาขานี้ก็เบิ้ลหน่อยเนาะเพราะว่าได้กินทั้งแจ่วฮ้อนทั้งเนื้อย่างป้างด้วยที่
ๆใช่ ใช่
อ๋อ
ครบทีเดียวเลยป้างอยู่นี่เป็นหลัก
อ๋อ
ใช่
ถ้ามันไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนนะ
ก็ก็อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ <laughs> ไอ
<laughs> เออ
เขาบอกว่าตอนตอนรวยมันไม่สำคัญนะว่าใครจะอยู่ข้างๆเรา
ไม่
อืม
มันสำคัญตอนที่ว่าตอนไหนกูจะรวยแค่นั้นเอง
<laughs>
มารอบนี้เป็นไง
อร่อยอร่อยวัตถุดิบดีพัฒนาขึ้นไปเยอะแล้วก็รู้สึกว่าใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเยอะมาก
อืม
ทั้งน้ำทั้งไอศครีมด้วยที่เข้ามามีให้มีลูกค้ากินแล้วแต่ก่อนลูกค้าจะกินมาแล้วหวานเย็นหรอ
อ่าอ่าอะไรนะน้ำแข็งใสแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลย
ก็ เออน้ำแข็งใส
จัดไอศกรีมให้แน่นๆเลยจุกๆเลยสี่รสชาติห้ารสชาติเลือกเปิดกล่องกันได้เลย
อ่า อ่า ใช่แค่ร้อยห้าสิบเก้าบาทถือว่าคุ้มไม่จำกัดชั่วโมงด้วย
ใช่
อ่ามีที่ไหน
เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะมีโปรเบียร์เข้ามาแทรก นี่อนาคตอนาคต
ต้องจัด
อ่า
สายดื่มสายดื่มต้องเข้านะ
สายดื่มต้องเข้า
เออ
ไงก็ฝากร้านป้างกระทะทองสาขาหน้าราชภัฏอุดรธานีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณช่อง
เออ
M Barber นะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันวันนี้ก็เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
ครับ นานนานนาน
อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับหน้าราชภัฏอุดรธานีเปิดบริการตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาทุกวัน
มีเพจเพจเพจอะไรบ้างฝากเพจด้วยเร็ว
เพจก็จะเป็นช่องเฮียป้างโคตรแซบนะครับผมแล้วก็ชื่อร้านเลยจะเป็นเพจป้างกระทะทองสาขาหน้าราชภัฏ
อ่า อ่า
อ่าประมาณนี้เลย
อัพหลักๆคือป้างอะไรนะโคตรแซ่บ
เฮียป้างเฮียป้างโคตรแซบอ่าประมาณนี้
อ่าก็จะอัพอะไรต่างๆให้เรารู้ว่าเอออันนี้จะทำอะไรบ้างป้าก็จะออกมาชี้แจงด้วยก็ตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านด้วยเนาะบ้างเนาะ
อ่า อ่า ครับผมใช่ครับผม
อ่าแต่วันนี้อร่อยจริงเพื่อนก็ทำคุณภาพก็ไม่สงสัยหรอกทำไมรวยรวยยิ่งขึ้นขึ้นไป
โอ้ พัฒนาไม่หยุด <laughs> พัฒนาไปเรื่อย
เออ
แม่เมียเมียกูบอกว่าพัฒนามึงมึงพอเถอะตอนนี้ให้กูเก็บตังค์ก่อนได้ไหม
ก็
พัฒนาบ่อย
ก็เอาให้คนได้กินได้อิ่มเต็มที่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับก็ถือว่าได้อยู่คู่ดอนมาประมาณเกือบเท่าไหร่ปีก็สามสิบไหม
สี่สิบห้าก็สามสิบ
เกินอย่าง สามสิบปีเนาะ
สิบปีได้
ก็เป็นรุ่นสามแล้ว
อ่ารุ่นสามเจนสาม
อ่า ก็ให้ดีขึ้นไปครับเรื่อยๆครับร่ำรวยครับนี่กับคุณภาพอย่างนี้นะมาเราแดกกันแล้วครับเพื่อน
ลุย
ลุยเพื่อน